มา เราจะมาทำกาแฟสูตร on rocks ขั้นแรกเราก็ใส่น้ำไปประมาณ อ่า หนึ่งออนกะโดยประมาณนะครับ ถ้าใครไม่แน่ใจก็ให้ใช้ แนวตวงครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่กาแฟลงไป ใส่มากใส่น้อยครับ ตามความชอบ นี่ใส่สองช้อน ช้อนครึ่งครับถือว่าใส่ช้อนครึ่ง เสร็จแล้วคนๆครับ เสร็จแล้วเราใส่น้ำแข็งครับ ที่เรา เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ โอ้ได้กินไหมเนี่ย อืม โอ้ยผมไม่ได้กินครับ ไม่ได้กินแน่นอน เออกว่าเราจะได้กินน้ำแข็ง ที่มันเป็น on the rocks ไม่ได้ผลนะครับท่านผู้ชม อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ใส่ก็ได้ ใส่นี่ก็ได้ครับ หนึ่งออน ชิมเสียดายไม่มีน้ำแข็งครับ ว้าว ว้าว คืนนี้ดีทั้งคืนนะ
แดน แซ่บ ยุ